คารม เผยรฟท.เปิดจองตั๋วรถไฟญี่ปุ่น 4 เส้นทางต้อนรับเดือนแห่งความรัก กุมภาพันธ์ คารมรองโฆษกรัฐบาลเผยรฟท.เปิดจองตั๋วรถไฟญี่ปุ่น 4 เส้นทาง 200 ที่นั่งต้อนรับเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์ 2567 ในวันหยุดสุดสัปดาห์ 4 เส้นทาง 4 สไตล์ภายใต้คอนเซปต์ Season of Love เริ่มจองได้แล้ว วันที่ 25 มกราคม นายคารมพลพระกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักรัฐบาล โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย กระทรวงคมนาคม เปิดโปรแกรมท่องเที่ยวรถไฟ 183 ประจำเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์ 2567 ภายใต้คอนเซปต์ Season of Love โดยนำนักท่องเที่ยวเดินทางไปด้วย ขบวนรถไฟแห่งความรักท่ามกลางบรรยากาศสองข้างทางที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายความอบอุ่น ในวันหยุดสุดสัปดาห์ 4 เส้นทาง 4 สไตล์ เอาใจสายเที่ยวสายแชร์สายฟินให้เลือกอย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นแบบไปเช้าเย็นกลับหรือแบบพักค้าง คืน นายคารมกล่าวว่า เริ่มสำรองที่นั่งได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ที่สถานีรถไฟทั่วประเทศ หรือช่องทางการจำหน่ายตั๋วระบบออนไลน์ดีทิเก็ตจำกัด 200 ที่นั่งต่อทริปเท่านั้น โดยราคาดังกล่าวรวมค่ารถบัสปรับอากาศพร้อมอาหารแบบจัดเต็มแล้ว ซึ่งมีรายละเอียดเส้นทางต่างๆให้เลือกดังต่อไปนี้ วันที่ 3 และ 4 กุมภาพันธ์ 2567 One Day Trip โปรแกรมนั่ง 183 เรือทักรักเธอที่ 8 ริ้วพลิ้วตามสายน้ำ ราคาท่านละ 1,499 บาท วันที่ 10-11 กุมภาพันธ์ 2567 เที่ยว 2 วัน 1 คืน โปรแกรมนั่ง 183 ชมดนตรีในสวนแห่งความรักที่กาญจนบุรีราคาท่านละ 3,999 บาท วันที่ 17 และ 18 กุมภาพันธ์ 2567 One Day Trip โปรแกรมนั่ง 183 ชวนแต่งไทยไปเที่ยวเมืองรองเที่ยวล่องเมืองลิงเที่ยววังงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ราคาท่านละ 1,499 บาท วันที่ 24 และ 25 กุมภาพันธ์ 2567 One Day Trip โปรแกรมนั่งรถ 183 รื่นรมชมพระราชนิเวศมฤคทายวันที่เพชรบุรี ราคาท่านละ 1,499 บาท